This is the Standard Podcast.
เมื่อโลกการทำงานเปลี่ยนไป เด็กจบใหม่หลายคนเลยมืดแปดด้าน
จะหางานอย่างไรในขณะที่ทุกบริษัทก็รัดเข็มขัด และรับคนเข้าทำงานยากเหลือเกิน
สวัสดีครับ ผมทอฟฟี่แบรดชอว์
สวัสดีครับ ผมบองเต่า
และนี่คือ I Hate My Job First Jobber Into the Unknown Podcast ที่จะเป็นคู่มือให้คุณเริ่มต้นงานแรกด้วยความมั่นใจ
และหาวิธีจัดการกับความไม่รู้ไปด้วยกัน
I hate my job.
วันนี้เราได้คำถามหนึ่งมา ซึ่งเรารู้สึกว่าหลายๆ คนน่าจะมีความเจ็บปวด หรือว่าเคยผ่านประสบการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนนะครับ ก็คือเวลาที่เราเป็น first jobber เป็นเด็กน้อยในองค์กรเข้าไปปั๊บเนี่ย มันจะมีช่วงที่เขาเรียกว่า honeymoon period คือช่วงประมาณสัก 2-3 เดือนแรกที่ยังต้องประเมินผ่านโปรไม่ผ่านโปรเนี่ยแหละ น้องๆ บางคนเนี่ยพอเข้าไปแล้วพบสถานการณ์หนึ่งคือพี่ที่ทำงานเนี่ยเขาไม่ว่างที่จะสอนงานเรา ไม่ได้หมายความว่าเขางกความรู้หรือวิชาอะไรนะแต่ด้วยความว่าโอ้โหทุกอย่างมันเดือดอะมันต้องดับไฟกันตลอดเวลาเนี่ยกลายเป็นว่า เขา ให้เราเรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งหมดเลย ไม่มีการสอนงาน กลายเป็นว่าบางทีเนี่ยไม่มีอะไรมาให้เราทำกลายเป็นว่าเราต้องนั่งอยู่เฉยๆแล้วพออยู่เฉยๆเป็นนานๆเนี่ยจะเริ่มแบบเอ๊ะ แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่นะครับคำถามคือถ้าเราตกไปอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนจากการฝ่ายตั้งรับที่ต้องถูก assign งานเนี่ยมาเป็นฝ่ายรุกในการเฮ้ยทำยังไงให้เราเก่งขึ้นให้เรามีงานทำหรือได้พัฒนา skill ทุกวันเราจะทำยังไงกันดี
จริงๆอันนี้น่าชื่นชมคนถามเนาะหรือคนที่มีความรู้สึกแบบนี้นะว่าแบบฉันไม่อยากจะนั่งแห้งตายอยู่ในนี้ฉันอยากทำประโยชน์ฉันอยาก
ใช่ ใช่
ฝึกฝีมือฉันอยากเก่งขึ้นฉันมีประโยชน์ใช้ฉันเลยฉันลุย
คือต้องยอมรับนะว่าคนส่วนใหญ่อะเวลาเจองานหนักๆอะสุดท้ายก็แบบโอ๊ยไม่อยากทำงานเยอะอะไรขนาดนี้
ขอหายใจแห้งๆแล้วก็ได้เงินเดือนดีไหมอะไรเงี้ย
ใช่ <laughs> คือทุกคนน่ะอยากได้อย่างนั้นหมดแหละแต่เอาเข้าจริงเนี่ยพอมันไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะคนมันจะเข้าโหมดสู่เอ๊ะแล้วฉันมีคุณค่าอะไรในชีวิต
ใช่เฉานะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าถ้าน้องๆรู้สึกแบบนี้ตอนต้นน่ะดีแล้วที่รู้สึก
ใช่ไหม ใช่
ถ้าไม่รู้สึกเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะถ้ารู้สึกว่า
จริง
ดีจังไม่ต้องทำงานอะไรเลยว่ะสบายดีจังนะ <laughs> อันนั้นน่ะคือแบบแค่จุดเริ่มต้นงานแรกของน้องน้องรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าก็ไม่เป็นไรอ่ะ อันนี้น่ากลัวนะ
ใช่ในระยะยาวนี่สำหรับองค์กรนี่ คุณอาจจะกลายเป็นแบบถูกกำจัดจุดอ่อนกันได้แบบรวดเร็วมาก
จริงๆทีเนี้ยอาจจะต้องมาดูว่าสถานการณ์มันมีทั้งแบบ มีพี่บางคนที่เพิ่งเคยเป็นหัวหน้าใหม่ๆอ่ะพี่เต่าการเป็นหัวหน้าที่อยู่ๆมามีลูกน้องเนี่ยมันคือชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
จริง
และมีบางหัวหน้ารุ่นน้องบางคนอย่างเงี้ย หัวหน้าใหม่ๆเนี่ย บางทีเขาจะมีความแบบไม่อยากมีลูกน้องเลยเพราะมันต้องรับผิดชอบมันจะต้องสอนงานนู่นนี่
เออ ใช่
ตอนที่เราเป็นลูกน้องอ่ะเราชินกับการทำงานด้วยตัวเราเอง
ถูกต้อง
และมีหัวหน้าถูกไหมฮะแต่การที่เราจะต้องมีลูกน้องอ่ะมันคือเราต้องไปโค้ชมนุษย์คนหนึ่งซึ่ง
ถูกต้อง
ต้องปั้นเขาจากดินน้ำมันให้มันเป็นรูปเป็นร่างต่างๆอ่ะเหลวไปก็ต้องตบขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม
มันใช้เวลาเยอะมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นน่ะจะมีหัวหน้าบางคนที่รู้สึกว่าแบบ โอ๊ย เหนื่อยจังไม่อยากจะสอนน้องเลยผลักน้องไปอันนี้แบบที่หนึ่งกับแบบที่สองคือ
อืม อา
ยุ่งมาก
ยุ่งมากอันนี้เป็นความจริงของชีวิตการทำงานนะ
อืม อืม
เราเคยผ่านแล้วก็เคยเห็นคนที่ยุ่งในระดับที่ว่า ทั้งวันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่โต๊ะทำงานเลย
อืม
คือใช้ชีวิตคือเรียกว่าโตในห้องประชุม
อืม
<chuckles> คือเข้ามาในออฟฟิศปั๊บวางกระเป๋าเสร็จวิ่งเข้าห้องประชุมเจอกันอีกทีนึงพระอาทิตย์ตกคือออกจากห้องประชุมมาเก็บของกลับบ้าน มันมีอย่างนั้นจริงๆใช่
จ้างมาให้ประชุมเลย อืม
คือในเคสของความยุ่งเนี่ยอันนี้ในฐานะของน้องๆเนี่ยคงต้องยอมรับก่อนว่านี่คือความจริงของชีวิตการทำงาน การที่เจอเจ้านายยุ่งเนี่ยแปลว่าการที่จะได้เข้าไปนั่งคุยกับเขาไป ของานหรืออะไรก็แล้วแต่การได้มีปฏิสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากมาก แต่มันมีเทคนิคนึงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจคือมันจะมีบาง moment อะที่เราสามารถขอเวลาเขานิดนึงได้อย่างเช่นถ้าวันไหนเขาไม่ได้คิวแน่นเกินไปอย่างเช่นประชุมทั้งวันแหละแต่ไม่ได้ลากยาวถึงทุ่มสองทุ่ม ขอเขาสักครึ่งชั่วโมงไหม เอาลองจัดเป็น session เล็กๆขอนั่งคุย feedback หรือก็ อยากแค่ตั้งคำถามในการคุยว่าช่วงนี้อยากให้เราทำตรงไหนบ้างเพราะว่าถ้าเกิดจะให้อยู่ดีๆโพล่งเข้าไปเนี่ยรับรองว่าไม่เจออยู่แล้วไม่เจอตัวเจอได้คุยกับโต๊ะแน่ๆ หรือบางทีเนี่ยการได้กินข้าว ตอนเที่ยงสมมติว่าถ้าเกิดมี moment เนี่ย ทำยังไงให้ถ้าเกิดวันนี้เจ้านาย มากินข้าวกับเราด้วยอย่างนี้เนี่ยแล้วว่า moment พวกนี้แหละอาจจะเป็น moment เล็กๆที่เราสามารถได้คุยกับเขาว่ามีตรงไหนล่ะที่ทำงานได้บ้าง จริงๆเรื่อง moment กินข้าวนี่น่าสนใจตรงที่ว่าโดยปกติแล้วอะช่วงที่กินข้าวเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่เราสามารถเกิด bonding ได้อะ เวลาสิ่งที่จะคุยอะไรเนี่ยในงานมันอาจจะรู้สึกโอ้โหแม่งยากจังแต่พอเป็นโต๊ะกินข้าวมันจะง่ายขึ้นนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราผ่านมาหลายรอบแล้วว่าเฮ้ยอะไรที่ไม่รู้แบบไม่กล้าโดยเฉพาะเด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยคุยในงานอะไรไม่กล้าทุกทีเลยโหเจ้านายดูใหญ่โตมากแต่พอมาคุยในโต๊ะกินข้าวเนี่ยอาจจะง่ายขึ้นก็ได้
อา อืมอันนี้จริง
อืม
หรือบางทีเนี่ยหัวหน้าอาจจะไม่ได้ฝากงานไว้ที่ตัวหัวหน้าเองโดยตรงก็ได้นะ
อืม
อาจจะแบบฝากไว้กับ คนรอบตัว
อืม
เช่นเพื่อนร่วมงานของเราหรือหัวหน้าที่เป็นอาจจะไม่หัวหน้าโดย อาจจะเป็นลูกน้องของเขาเรียกว่าอะไรอาจจะเป็นหัวหน้าที่รองลงมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อา
เราต้องหาตัวละครนั้นให้เจอนะ
ใช่
เออแต่ว่าที่สำคัญคือว่า ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าที่ไม่ได้อยากจะเป็นหัวหน้าเลยแล้วก็แบบ ถีบๆเราไปเรื่อยๆกับหัวหน้าที่โคตรยุ่งจังเลยอะ เราต้อง take action
ต้อง
เหมือนที่พี่เต่าบอกคือว่าแบบหนึ่งคือ ลองหาเวลา อาจจะเป็นเวลาที่ไม่ใช่เวลางานเพื่อจะคุยกับเขา
อืม
อันที่สองก็คือว่าจริงๆแล้วเวลาที่เข้าไปทำงานใหม่ๆอะครับวันแรกเลยนะ มักจะมี การเจอหัวหน้ากันก่อน
อา
หัวหน้าลูกน้องได้คุยกัน วันแรกมันต้องมีอะในอาทิตย์แรกมันก็ยังต้องมีแหละ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีจริงๆมันยุ่งมากจริงๆก็ใช้วิธีแบบพี่เต๋าบอก
อืม
กับอีกวิธีนึงก็คือว่าเพื่อนร่วมงานเราได้แหละ
อืม
พี่ๆเรา ลองเริ่มดูจากว่าแบบเอ๊ะ เขาทำอะไรกันอยู่บ้าง หรือไปเรียนรู้จากคนเหล่านี้ก่อน
อืม
ใช้เวลาในช่วงแรกในการสังเกตคนเหล่านี้ก่อนว่าเขาทำงานอะไรกันอยู่ เขาดีลกับงานแบบไหนชีวิตวันหนึ่งวันหนึ่งของเขาทำอะไรกันบ้างเป็นนักสังเกตก่อน แล้วที่สำคัญคือต้องสังเกตหัวหน้าเราด้วย <laughs> หัวหน้าเราในหนึ่งวันเขาทำอะไรบ้างวะนู่นนี่นั่นสุดท้ายถ้าเราเจอว่าแบบอ๋อจากการสังเกตนั้นเขาโคตรยุ่งเลยว่ะ
อะฮะ
เราจะได้เดินไปหาเขาได้บอกว่าผมเห็นพี่ยุ่งมากเลยมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
อืม
ไอ้คำว่าผมเห็นพี่ยุ่งมากเลยอ่ะ มันอิมแพคมากเลยรู้ป่ะ
จริง
เพราะหนึ่ง เป็นการที่บอกว่าเราห่วงเขานะเราเห็น
เออแล้วเราเห็นน่ะ
นะเราเห็นเขาแบบยุ่งขนาดนี้เป็นห่วงอันที่สองคือผมเห็นพี่ยุ่งมากเลยนี่คือการเตือน เบาๆ wake up call ว่า
อืม
พี่ยุ่งมากจนไม่ได้สนใจผมนะฉันอยู่นี่ฉันโบกมืออยู่
ฉันอยู่นี่นะ <chuckles> อืม
แต่มันเป็นวิธีการเตือนแบบละมุนละม่อมที่รู้สึกว่าแบบ
ใช่ๆๆ
ผมเห็นนั่งเห็นพี่ทำงานยุ่งทั้งวันเลยผมอยากช่วยอะไรพี่พี่มีอะไรบ้าง
อืม ซึ่งปกติไอ้งานที่เราน่าจะช่วยได้เนี่ยต้องยอมรับนะว่า เวลาที่เราเป็นเด็กน้อยในองค์กรน่ะเขาอาจจะยังไม่ได้โยนงานชิ้นใหญ่มาให้เรามาก
ใช่
ปกติแล้วถ้างานแรกๆที่เรามักจะเจอเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงานที่มันอาจจะมีความเป็น routine หน่อยอาจจะมีความที่เป็นต้องอะไรดีเป็นอารมณ์แบบ
อืม
ถ้างานนี้เลือกได้อะคนระดับที่แบบยุ่งที่งานรัดตัวเขาจะไม่ค่อยอยากทำกันเท่าไหร่อย่างเช่นการทำ report
อา
ซึ่งจริงๆการทำ report เนี่ยสำหรับเรานะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างมีประโยชน์สำหรับเด็กๆนะเพราะว่า
อืม
ลองนึกภาพดูว่าเวลาเราเข้าห้องประชุมอะ สิ่งที่คนไม่อยากทำที่สุดคือการทำรายงานการประชุมถูกไหมเพราะว่าเฮ้ยฉันประชุมอะฉันได้สิ่งที่ฉันต้องการแล้วฉันรู้ฉันต้องไปทำอะไรต่อเนี่ยการต้องกลับมานั่งทำรายงานประชุมเนี่ยมันรู้สึกโอ้โหมันไม่มีคุณค่าแล้วอะแต่ในมุมของคนที่ยังเป็นเด็กน้อยในองค์กรที่ยังไม่เห็นภาพอะไรเลยอะรายงานการประชุมนั่นแหละนี่คือศูนย์รวมข้อมูลทั้งหมดที่ว่าเฮ้ยเขาทำอะไรกันอยู่
จริง อืม
แล้วเราจะได้เห็นเลยว่าอ๋อนี่ไงมันมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรามีตรงไหนที่สามารถทำต่อได้บ้าง
อืมอาจจะใช้วิธีแบบพี่เต๋าก็ได้คือว่าไปของานว่างานแบบไหนที่สามารถทำได้
อืม ใช่
ซึ่งตัวหัวหน้าเองอ่ะอาจจะเลือกงานประเภทที่ว่าแบบเป็นรูทีนเนาะ
อืมใช่
งานเอกสารงานอะไรเงี้ยแต่ขอให้พึงระลึกว่าบางอย่างเนี่ย มันเป็นการที่ หยั่งเชิงเราก่อน
อืม
ให้ความรับผิดชอบเล็กๆแบบนี้ไปทำได้ป่ะ
อืม
เขาคงไม่ได้ให้เราทำงานนี้ตลอดปีตลอดชาตินึกออกว่า
ต้อง
ลองทำดู แล้วทำแล้วอ่ะ ถ้าทำได้ดีมากๆอ่ะเดี๋ยวมันมีเลเวล2เลเวล3ต่อมา
อืมใช่
เขาไม่ได้จ้างเรามาทำงานแค่เลเวล1แน่นอน แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการอาจจะเป็นช่วงของการซื้อเวลา
อา สร้างพื้นฐาน
ช่วง เวลาของการหยั่งใจกันก่อน
อืม
ดูฝีมือกันก่อน อันที่1อันที่2คือ ถ้ายุ่งมากเราสร้างคุณค่าให้ตัวเราเอง
อืม
เช่นสมมุตินะ ยิ่งเป็นเด็กน้อยเนี่ย การกระโดดเข้าไปในทำงานน่ะเราจะเต็มไปด้วยความไม่รู้เต็มไปหมดเลย
อือฮึ
หน้าที่ของเราที่ต้องเผื่อเวลาไปเลยก็คือว่าต้องไปเพิ่มความรู้ ต้องไปดูว่าโลกมันเป็นยังไงบ้าง วิธีง่ายที่สุดเลยนะ อ่านข่าว
อืมง่ายจังอืม
สรุปข่าว จริงๆเหมือนเป็นวิธีที่ ยากหรือง่ายไม่รู้นะ แต่โคตรจำเป็นเลยอะ
จริง
เพราะว่าเราไม่ได้รู้เรื่องของอุตสาหกรรมนั้นได้ทั้งหมดหรอก แต่ว่าพอเราอ่านข่าว อ่านความเป็นไป แล้วเนี่ยทำอย่างเงี้ยทำทุกวันทำทุกวัน แล้วเดินเข้าไปหาพี่บอกว่า พี่ครับโหวันนี้ ผมอ่านข่าวมาคู่แข่งเราทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม
พี่ครับ อันนี้ผมอ่านมาบริษัทเราทำอันนี้มา พี่ช่วยเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ ว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้
น่าสน
โชว์ความสนใจใน industry นี้ โชว์ความสนใจในบริษัทที่ทำอยู่อ่ะ
มีความ proactive ประมาณหนึ่งนะเนี่ย
ใช่ คือไม่ใช่แค่รอว่าแบบ มีงาน <laughs> ทำรายงานอะไรไหมฮะ หรือตัดกระดาษอะไรให้เราอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบสร้างคุณค่าให้ตัวเองด้วยนะ
อืม
ผ่านการที่รู้ว่าฉันจะต้องตักตวงเวลานี้ให้มากที่สุด คือบางเวลา มันไม่มีงานที่จะให้ทำจริงๆป่าวะ อาจจะเป็นไปได้นะที่เขาไม่ได้มีเวลาตอนนี้
อืม
คือตอนนี้เช่นสมมุติว่า เราดันเข้าไปในจังหวะที่เขากำลังยุ่งบนโปรเจกต์หนึ่งอยู่
อา
ซึ่งไม่ได้มีโอกาสให้เราได้เข้าไปเสียบอะไรตรงนั้นได้
อือฮึ
เขากำลังแบบโอ้อีรุงตุงนางกับตรงนั้นอยู่ แต่ไม่เป็นไร ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ได้ยุ่งกับตลอดไป เอาเวลาตอนเนี้ย ที่เรายังไม่ได้เข้าไป participate ตรงนั้นก็ได้นะ อ่านข่าว รู้ความเป็นไปในอุตสาหกรรม รู้ความเป็นไปในบริษัท
อืม
แล้วเดินเข้าไปถาม เพราะว่าจะบอกนะ <laughs> ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่บางทีทำงานแล้วอะแบบลุยแล้วอะ เราบางทีเราไม่ได้มีเวลาที่จะมาต้องมารู้ความเป็นไปแบบนี้แล้วนะ
อืม
ไอ้พวกนี้มันเป็นการสั่งสมอยู่ตลอดเวลา
จริงๆๆ
เพราะฉะนั้น
อืม
เมื่อมีเวลารีบสั่งสมไว้ก่อนเลยอะ
อืม
อุตสาหกรรมตอนนี้เป็นยังไงเทรนด์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วบางทีอะสิ่งนี้ไม่ได้เป็นประโยชน์แค่ตัวสำหรับตัวเรานะ มันกลายเป็นว่าเป็นประโยชน์ต่อทั้งทีมก็ได้นะ
อืมใช่กลายเป็นเขาเรียกนะเป็น input อย่างหนึ่งเอาไว้ใช้สำหรับการทำงานได้
ใช่ อัปเดตความรู้ประจำสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องสร้างคุณค่าให้ตัวเราเองขึ้นมาว่า
อืม
ถ้ายังไม่มีอะไรให้ฉันทำฉัน create งานขึ้นมาใหม่เลย
อืม
คือการอัปเดตพวกเธอ
อืม
อาการอัปเดตพวกพี่ว่ามีอะไรบ้างเกิดขึ้นในโลกนี้ อะไรบ้างล่ะ ที่พวกพี่จำเป็นจะต้องรู้ ดูสิพี่ยุ่งไปหมดแล้วพี่จะไปรู้โลกได้หมดได้ยังไง เอาความรู้มาเสิร์ฟให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วผมก็ได้เก่งด้วย พี่ก็ได้เก่งด้วย
อืม
พอเจอแบบนี้ปุ๊บนะ พี่อ่ะจะรู้สึกเหมือนกันว่าแบบน้องคนนี้ไม่ธรรมดา
อา
น้องคนนี้สนใจว่ะ
อืม
ตอนแรกว่าจะให้งานตัดกระดาษไปว่ะ <laughs> ตอนแรกว่าจะให้ซีล็อก
<laughs>
ตอนแรกว่าจะให้เย็บเล่ม เออ น้องเขารู้ขนาดนี้ เราคงต้องให้งานเขาแล้วล่ะ
อืมใช่
ปลุกเขามาละ
แล้วมันก็มีอีกวิธีหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอันนี้เป็นประโยชน์แล้วจริงๆถือว่าเป็นโอกาสทองสำหรับน้องๆที่ยังเข้าไปช่วงแรกๆคือต้องยอมรับว่างานส่วนใหญ่อะ ช่วงแรกๆอะยังไม่ค่อยยุ่งหรอก
อืม
แต่มันจะอยู่ไม่นาน
ใช
สักพักหนึ่งอะเดี๋ยวมันจะโคตรยุ่งแล้วแหละไอ้ช่วงที่ไม่ยุ่งเนี่ยมันมีโหมดหนึ่งที่สามารถทำได้คือโหมด
่ อา
สังเกตหรือโหมดเป็นเขาเรียกว่า
จริงๆ
observe
อืม
ในห้องประชุมในการคุยงานอะไรต่างๆหลายๆอย่างเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เกี่ยวสมมติว่าเขาคุยกันไปครึ่งทางและโปรเจกต์เนี่ยผ่านไปประมาณ 60-70% ละ จริงๆของพวกนี้เราสามารถเข้าไปอยู่ในโหมด observe ได้นะ
อืม
ในห้องประชุมซึ่งอาจจะต้องขอเขาก่อนว่าเฮ้ย
อาๆ
ห้องโปรเจกต์เนี้ยสามารถเข้าได้ไหมถ้าไม่ได้รับจนเกินไป ไม่ได้ถึงขนาดว่าต้องเป็นทีมนั้นเท่านั้นเนี่ยช่วงเนี้ยพอมันมีเวลาแทนที่จะนั่งแกร่วอยู่หน้าคอมเนี่ย
อืม
ผมขอเข้าไปอยู่หลังห้องได้ไหมอย่างน้อยเนี่ยฟังรู้บ้างไม่รู้บ้างไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเราเชื่อว่าเวลาเข้าไปอยู่ในห้องประชุมอ่ะมันจะได้ยินคำบางอย่างหรือ
อืม
มันจะมี keyword อ่ะที่เรารู้แหละว่าเฮ้ยอ๋อที่เนี่ยเขาเรียกสิ่งนี้ว่าอย่างนี้เพราะว่าต้องยอมรับนะว่าใน industry เดียวกันน่ะแต่ละองค์กรน่ะ ก็มองว่า ใน industry เดียวกันเนี่ยในแต่ละองค์กรเนี่ยก็เรียกสิ่งเดียวกันไม่เหมือนกันเราเริ่มปรับตัวผ่านไอ้การประชุมเนี่ยแหละว่าอ๋อที่เนี่ยเขาทำกันอย่างนี้นะไอ้สิ่งนี้เขาเรียกกันอย่างนี้เราว่าอันนี้คือโอกาสทองที่ถ้าถึงจุดหนึ่งเวลาเรายุ่งจริงๆแล้วอะมันจะไม่มีโอกาสได้ observe แล้วนะ จะกลายเป็นว่าประชุมเนี่ยขอไม่เข้าได้ไหมอันนั้นคือสิ่งที่ในอนาคตเจอแน่ๆตอนนี้ถ้ามีนะขอก่อนเลยเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเรียนรู้งานในองค์กรได้
อืม จริง worst case จริงๆนะ
อืม
คือถ้าทำทุกอย่างแล้วสร้างคุณค่าให้ตัวเองก็แล้ว ยังไม่สอนงานเราเลยยังไม่ทำให้เราทำอะไรสักทีเลยอะ
อืม
หนึ่งดูว่า ใครที่มีอำนาจตัดสินใจมากกว่านี้มีป่ะ
อา
เช่นมีหัวหน้าของหัวหน้าไหม แต่เราบางทีมันมีวิธีนะ
อาใช่ๆไม่ใช่อยู่ดีๆ
ไม่จำเป็นจะต้องแบบอยู่ๆเดินเข้าไปในห้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ นู่นนี่นั่นถูกป่ะเออ มันมีเช่น Coffee Talk อะ
อา
เวลาที่เราเจอ หัวหน้าของหัวหน้าเรา แล้วแบบทักทายกันอะสวัสดีครับพี่อะไรผมแนะนำตัวนึกออกไหม
อืม อา
สวัสดีครับพี่ผม เพิ่งมาใหม่
ทำงานกับพี่คนนี้ครับอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ยผมเพิ่งมาใหม่ผมชื่อนี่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 อะไรเงี้ยแต่แบบดีใจมากเลยครับได้มาทำงานที่นี่บลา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 แล้วแต่ เออแล้วมันจะมี conversation ต่อมาไง
อา
แล้วทำอะไรบ้าง
ช่วงนี้ยังไม่ค่อยอะไรเท่าไรเลยครับ
แบบโอ๊ยตอนนี้ผมอยากทำอีกเยอะเลยครับพี่แบบว่าถ้าพี่มีอะไรนะพี่บอกผมมาได้เลย
เออ บอกได้เลย
นี่แหละ ไม่จำเป็นจะต้องแบบเปิดประตูพังเข้าไปแล้วแบบผมไม่เห็นได้ทำงานอะไรเลย
<laughs>
นึกออกไหมคือแบบเรามีศิลปะในการ
อา
convince คน
อืมใช่ตอนนี้ต้องมีมันนี่เป็นศิลปะเหมือนกันนะเพราะว่า
จริง
ถ้าเกิดไม่มีศิลปะนี่อาจจะ อาจจะเกิดการ หักหานน้ำใจกันนิดนึงพอสมควร
เออข้ามหน้าข้ามตาแต่ว่า
อืม
เราต้องคิดว่าแบบ ถ้าเราอยู่เฉยๆอะ เราไม่รอดแน่นอนเพราะถ้าเกิดคุณอยู่ในองค์กรแล้วทำตัวไม่มีคุณค่าเวลานี้เขาไม่ได้ต้องการคนที่
อืม
<chuckles> อยู่ไปแล้วก็หายใจไปแล้วก็เปลือง
อืม
แอร์เปลืองลมหายใจอยู่ในที่ทำงานนะ
อืม
ต้องมีคุณค่าขึ้นมากับอีกแบบนึงคือว่าพอครบ30วันแล้วอ่ะบริษัทที่มีระบบขีดเส้นใต้ว่าบริษัทที่มีระบบ มันจะมีการประเมินอ่ะ
ใช่มันจะมีเป็นรอบๆไปถูกไหม
30วันแล้ว ทำงานที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ใช้เวทีนั้นให้เป็นประโยชน์ในการสื่อสาร
ใช่ ถ้า30วันแล้วแม่งยังไม่ได้ทำอะไรนี่แปลว่ามันแย่มากแล้วนะ
ใช่
ต้องแจ้งต้องบอกเลย
อืม
เออ
งั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยคือเรามองว่าโอกาสที่จะเกิดเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเจ้านายก็ยุ่งหรือมันด้วยข้อจำกัดอะไรบางอย่างมันอาจจะต้องเริ่มจากตัวเราก่อนว่าเฮ้ยมันมีโอกาสในการสามารถของาน
อืม
proactive ต่างๆอะไรได้บ้างไหม แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดมันยังไม่ work การสื่อสารยังคงเป็นเรื่องสำคัญเสมอและเราเชื่อว่าองค์กรส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีเวทีจะมีจังหวะนี่แหละให้เราสามารถได้ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็จงใช้โอกาสนี้ในการบอกซะเพราะว่าถ้าเราไม่บอกเนี่ยมันกลายเป็นว่า องค์กรก็เสียโอกาสในการปั้นคนขึ้นมาเราเองก็เสียโอกาสในการเติบโตเก่งขึ้นมาเหมือนกัน ฟัง I Hate My Job episode นี้แล้ว First Jobber คนไหนที่มีคำถามสงสัยอยากให้ตอบในรายการสามารถส่งคำถามมาได้ทาง Facebook The Standard หรือทวีตแล้วติด #IHateMyJob ก็ได้ครับ
ฝากติดตาม I Hate My Job ได้ทางเว็บไซต์ The Standard YouTube Spotify และทุก Podcast Player ที่คุณคุ้นเคย